สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับ วันนี้มาอัปเดตคร่าวๆนะครับผมมีรถเข้ามาใหม่หลายคันหลายรุ่นหลายรายการนะครับผม ก่อนเข้าคลิปก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับคูโบต้าสี่สิบแรง ไปเร็วหน่อยนะครับผม อ่าราคา สี่แสนห้าพัน นะครับ ปีหกหกนะครับคันนี้ สวยๆเดิมๆครับผม คันต่อมาคันนี้ สี่สิบ แรง เอส พี นะครับ คันนี้ก็ เอส พี เหมือนกันนะครับผม เอส พี ปีหกสี่นะครับ คันนี้ สี่แสนห้าพัน นะครับ คันนี้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับผม ราคาต่อรองได้สินค้าขายเป็นเงินสดนะครับ คันนี้ สี่สิบ แรงตัวธรรมดานะครับผม ตัว ดี ที ปีหกสอง จดธันวาหกสองนู่นเลยครับผม สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผม สวยๆ รถคัดเกรดคัดสภาพมานะครับผม ส่วนฝั่งนี้ยันมานะครับ คันนี้ ปีหกหนึ่งนะครับ สามหกอ่าสองหกห้านะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับผม ส่วนคันนี้ สามสิบสอง แรง ปีหกสองนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนคันนี้ สามสิบสอง แรงเช่นกันนะครับ ปีหกสี่ เป็น สามสิบสอง เอส พี สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้ยันมา สามสิบเก้า แรงนะครับผม สองแสน บาทนะครับ สองแสนห้าพัน บาทนะครับ ก็ลดได้อยู่ สองแสน ถ้วนนะครับผม ส่วนคันนี้ เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับผม ส่วนคันนี้ยันมา วาย เอ็ม นะครับ เข้ามาใหม่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ รถใหญ่ฝั่งนู้นก็จะมี เอ็ม ยู สองคันนะครับผม เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับ ห้าห้าศูนย์หนึ่ง อ่า เดี๋ยววันหลังขับมารีวิวด้วยกันฝั่งนี้นะครับผม อ่า ราคาก็อยู่ สี่แสนห้าพัน แล้วก็ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ลดไปเลยคันละหมื่นก็อยู่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน กับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ฝั่งนู้นครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สินค้าขายเป็นเงินสดนะครับ รอต่อรองได้นะครับผม เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผม อัปเดตคร่าวๆ ครับ ยันมา ช่วงนี้ยันมาก็ค่อนข้างจะเข้ามาเยอะนะครับผม ราคาเบาๆแน่นอนนะครับ ด้านหลัง กำลังเก็บงาน ยันมาล้วนนะครับ ฝั่งข้างด้านหลัง คูโบต้า สี่สิบ แรงก็เข้ามา สี่คัน คัดเกรดคัดสภาพเข้ามานะครับ สวยๆเลย รถเดิมๆ เอาไปเติมน้ำมันลุยงานเลย ครับ ประมาณนี้นะครับผม สนใจก็เบอร์โทรย้ำอีกที ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม พี ซี Tractor นะครับผม รถไถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผม มาไม่ถูกมาไม่ถึงก็โทรมาครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ ไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับ สวัสดีครับผม